นี่ฮะ ผมลืม เอาไฟฉายมา ดีที่มีไฟ ติดรถอยู่นะครับติดรถอยู่ ก็เดี๋ยวก่อนอื่นต้องสวัสดีครับ สหธรรมิกญาติธรรมสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนนะครับที่ กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะครับ ตามที่ผมโพสต์นะครับผมเอา ไม่แน่ใจว่าเห็นไหม เนาะ นี่ฮะ ก็จะมี น้ำพวกน้ำนะฮะน้ำดื่มน้ำแดงน้ำเปล่า แล้วก็ ผ้าสามสีธูปเทียน ดอกไม้พวงมาลัย แล้ว หมากพลูบุหรี่หมากพลูจะใช้อย่างนี้นะครับเพราะว่า ดึกแล้วหายากนะฮะ มาสักพักหนึ่งติดปัญหาหลายอย่างครับ ไม่แน่ใจว่าเสียงเป็นไงบ้างเดี๋ยวผมขออ่านคอมเมนต์ก่อนปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ อยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่กลางทุ่งนา มันไม่มีไฟ แล้วตรงทุ่งนาเนี่ยฝนตกเขาไถ พอเขาไถเนี่ยผมเดินมานี่รองเท้านี่เปื้อนเลยผมต้องอ้อมไปอีกอ้อมเลาะตามกันแท่หน้ามาครับ นี่ไฟมันอยู่แบบนี้ ไฟมีหลอดเดียวนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ มาคนเดียวด้วย แล้วไฟแบบนี้มันส่องไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ เอาอย่างนี้ผมตั้งอย่างนี้ก่อนนะ ตั้งไกลๆก่อน ตั้งแบบนี้จะได้เห็นเนาะนี่ เห็นไหม ไฟไม่มี ลืมไฟส่อง ไอ้ไฟฉายอย่างนี้ แบบนี้แล้วมืดมากนะครับตรงนี้มันมืดเดี๋ยวผมจะให้ดูนะ มืดจริงๆเดี๋ยวผมจะถวายให้ดูบรรยากาศก่อน นี่ให้ดูบรรยากาศครับแป๊บหนึ่งนะ คือ มืดนะ เดี๋ยวผมขอ แพนกล้องมืดนู่นหมู่บ้านนู่นนู่นครับเนี่ยไม่รู้เห็นหรือเปล่าไฟ มืดฮะอันนั้นรถผมแดงๆด้วยรถผมนะรถนะ เห็นไหม แดงๆอ่ะ รถ มืด มันจะสะท้อนแสงได้ดึงมีไฟแค่ดวงเดียวรอบๆเนี่ยตรงนี้เป็นทุ่งนาครับ เป็นทุ่งนาเดี๋ยวผมจะให้เห็นนะผมเดี๋ยวผมถือกล้องก่อนแป๊บหนึ่งใช้เห็นเลย ใช้เห็น มันยากนะไม่ใช่ง่ายๆครับ ผมยังไม่ได้ถวายนะ แป๊บหนึ่งนะครับ ผมยังไม่ได้ถวาย นี่ ก็คือสิ่งแหละอ่ะ นี่ได้จะวางให้ เอาใครเข้ามาอย่าลืมสาธุนะสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชคครับ นี่ เทียนแล้วก็ พวงมาลัยพวงมาลัยนะพวงมาลัยแล้วก็ นี่ฮะ สิ่งของที่จะถวายท่าน อันนี้คงจะ ปักธูปนี่แหละ พวงมาลัยพวงครับ นี่ครับ ผมไม่อ่านคอมเมนต์ต้องขออภัยด้วยจะไม่อ่านคอมเมนต์ ให้ดูก่อนเนี่ยพวงมาลัย2 พวงนะ แล้วก็ฐาน เขาเรียกฐานแล้วนะ เชิงเทียนเชิงเทียนครับ ธูป แล้วน้ำแดง น้ำเปล่าน้ำแดงจะเดี๋ยวจะเอาขึ้นด้านบน อาจจะเอาขึ้นด้านบนอ่ะน้ำแดงน้ำเปล่านะฮะพี่โอเคนะร้อนแล้วตอนนี้เริ่มร้อนแล้วเหนื่อย พลังงานเหมือนที่นี่ค่อนข้างที่จะแรงแล้วระวังอีกจุดหนึ่งนะที่ผมกลัวก็คือนี่ฮะเดี๋ยวผมจะเอาไปใกล้ๆนะเดี๋ยวผมใช้ซูมใกล้ๆก่อนพี่ นี่ฮะเห็นไหม อันตรายไหมครับ นี่ครับ เห็นไหม ผมก็กลัว ว่าไม่กลัวเด้อ แต่ก็ยังมา เห็นไหม มีรังอะไรพี่ รังผึ้งใช่ไหม เขาอาจจะต่อยผมได้ บาดเจ็บได้ อันนี้ให้เห็น เดี๋ยวเอาไฟก่อน จะมีประมาณนี้เดี๋ยวให้เห็นนะพี่นะ เนี่ยทุ่งนานะเนี่ยตรงนี้ ผมมาตรงนี้ คือมาไม่ได้ตรงนี้ ผมใช้ขากล้องตั้งอยู่นะครับเนี่ยฮะไม่มีไฟฉาย นี่ เดี๋ยวผมจุดธูปเทียน จุดธูปเทียนจุดอะไรก่อนนะพี่นะโอเคไหมพี่ เนาะ ขออภัยด้วยถ้ามีแสงสว่างแบบนี้มา สาธุสาธุนะครับไม่ได้มารบกวนนะ ไม่ได้มารบกวนท่านบอกกล่าวท่านเหนื่อย รู้สึกว่าเหนื่อยๆแสดงว่าที่นี่พลังงานเยอะนะครับอันนี้เป็นความเชื่อส่วนนะครับ พลังงานค่อนข้างเยอะ มันเหนื่อยรู้สึกเหนื่อยๆ แต่ว่าท่านดีใจ แต่ว่าท่านดีใจครับดี ที่ผมมาและทำตามสัญญา ตากับยายนะครับใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมสาธุนะครับเป็นที่เก่าแก่โบราณโบราณ เดี๋ยวผมขอตั้งเดี๋ยวผมขอวางไว้ก่อนเนาะวางตรงนี้ไว้ก่อนเดี๋ยวผมจะ จุดเทียนเหงื่อเริ่มออกเหนื่อยฮะ เห็นไหม มันมืดมืดสนิทครับ แล้วผมมาคนเดียวพี่กลางทุ่งนานะพี่ นะกลางทุ่งนา เป็นกำลังใจให้ด้วยใครอยากแชร์ก็แชร์ใครไม่อยากแชร์ก็ไม่เป็นไรใครอยากสาธุขอให้ร่ำขอให้รวยขอให้มีโชค เนี่ยตรงนี้ตรงถนนวันนี้เหนื่อย รู้สึกเหนื่อยพิเศษอ่ะมันเหนื่อยมาก ใครที่ ถ้าใครสัมผัสได้จะรู้นะครับว่าที่นี่ไม่ใช่ธรรมดาแล้วแรงด้วย แรงนะครับ เหนื่อยถ้าผมออกอาการอย่างนี้ใช่เลย แสดงว่า ท่าน รับรู้ละ แล้วก็ ถ้าผมเหนื่อยอย่างนี้ แสดงว่าไม่ใช่เจ้าที่นะครับ ผมบอกแล้วว่าไม่ใช่เจ้าที่ เดี๋ยวผมจะเล่าให้เดี๋ยวค่อยเล่าให้ฟังดีกว่าเนาะ ว่าอะไรยังไงแบบนี้ที่นี่นะครับ จะเป็นตายายคนโบราณนะครับที่นี่เป็นคนโบราณ ผมตั้งไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เหลื่อมตาครับต้นนี้ไฟแบบนี้มันเหลื่อมตาครับ ไฟแบบนี้มันเหลื่อมตา ผมเอาไฟแช็กมาอยู่นะ ถ้าเสียงขาดขาดหายต้องขออภัยด้วยนะครับ อยู่กลางทุ่งนาแถวนี้ไม่ค่อยมีอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับแถวนี้นะครับสัญญาณขาดขาดหายต้องขออภัยด้วย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวถวายไปทีละอย่างทำไมไม่มากลางวันกลางวันผมไม่ว่าง ต้องมากลางคืนครับ กลางคืนก็มาได้ ไม่มีปัญหาครับ ใครที่สัมผัสได้บอกได้นะ เราจะ ผมใช้ดินดีกว่า ดินขาวๆ จุดธูป5ดอกนะครับ1 2 3 4 5จุดธูป5ดอกครับ มาแล้วเด้อมาตามสัญญาแล้วเด้อ ตายาย มาตามสัญญาเดี๋ยวเอาหมากพลูมาให้เดี๋ยวแป๊บนึงจุดธูปบอกก่อนเนาะ ว่าเรามา เดี๋ยวกลางวันว่างๆผ่านมาเดี๋ยวมาทำความสะอาด ให้ไหม โอ้ แรงเยอะมากครับ ถวายพวงมาลัยก่อนนะครับถวายเป็นอย่างๆไป น้ำค่อยถวายทีหลังนะครับ อันนี้บันไดก็หักแล้วครับ บันไดก็หักแล้ว วางไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวน้ำแดงกับน้ำเปล่านะครับ เหงื่อออก ดูไปก่อนนะครับ ใครเห็นอะไรก็อย่าทักอย่าท้วงนะ ตอนนี้ห้ามทักห้ามท้วงนะครับ ตายายแกดีใจอะ ที่ผมมาหา หมากพลูบุหรี่ก็ให้น้ำนมน้ำแดง ก็ให้เรียบร้อย เดี๋ยวค่อยถวายเดี๋ยวค่อยกล่าวคำถวายอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผ้าสามสี ผ้าสามสี ผมจะมัดที่หัวเสา บันไดขึ้นนะครับ ใช้ผ้าสามสีก่อนเนาะ โอ้ สายตาไม่ค่อยดีครับ ต้องมาสองคนแบบนี้ ผมมาคนเดียว ใช้ผ้าสามสีมัดที่ บันไดก่อนนะครับ ถ้ามีอีก ค่อยว่ากัน โอเค จะแป๊บหนึ่งนะ โอเคครับ แสบตาครับเดี๋ยวขอปิดไฟนี่ก่อน แป๊บนึง ผมใช้กล้องตัวใหญ่นะครับมันสามารถซูมได้ เดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับ สาธุใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมสาธุสาธุนะครับเห็นแล้วหาว10 ครั้ง อย่าลืมนะครับสาธุด้วยนะครับ เหนื่อยเหนื่อยครับเหนื่อย เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ <coughs> ผมขอพักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมจะกล่าวคำก่อนที่จะ ผมวางของสิ่งของเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะพี่นะตอบจากนี้ไปให้ ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้ตอนนี้เวลา 22:20 กว่านาทีโดยประมาณนะครับตามนาฬิกาของผมตอนนี้ผมได้นำธูปเทียนดอกไม้ แล้วก็น้ำดื่มน้ำแดง สิ่งสำคัญท่านอยากได้หมากพลูบุรีผมก็ถวายแล้วเนาะทีนี้สิ่งสำคัญเราต้องกล่าวก่อนเนาะกล่าวคำก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ตายายยสมิง ทิสาภาเคสันติตายายเทวามหิทธิกา เตปิ เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ ตายายยัสมิง เทสาภาเคสันติตา ยายเทวามหิทธิกา เตปิตุมเห <coughs> อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเขนะจะ ตายายยัสมิง ทิสาภาเคสันติตา ยายเทวามหิทธิกา เตปิตุมเห อนุรักขันตุ อาโรคะเยนะ สุเขนะจะ สาธุสาธุด้วยนะครับ อีกสักครู่ รอแป๊บหนึ่ง <coughs> สิโรเมขอเดชะตายายเทวา ข้าพเจ้า นายสมศักดิ์ตระกูลสุขพร้อมกับญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่กำลังรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้และดูย้อนหลัง ขอให้เจ้าที่สถานที่แห่งนี้ปู่ ตายายที่อยู่เบื้องหน้าณแห่งนี้ขอให้คุ้มครองปกปักคุ้มครองลูกหลาน ขอให้จงปกปักคุ้มครองเจ้าของสถานที่ไร่นาแห่งนี้ รวมไปถึงท่านผู้ชมญาติธรรมสนมนิวส์พร้อมกับครอบครัวของข้าพเจ้า จง มีความสุขกายสุขใจคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา ขอให้ ถูกเลข3ตัวหน่อยเด้อตายายเอ้ย <laughs> เอาล่ะ นะโอเคเนาะโสติชัยยะภวันตุเมสาธุสาธุครับอันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเอากล่องออกมาห่างๆเว้นมือนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมครับเห็นบออุ้ยมือหลายครับ เดี๋ยวลืมเอาใครผมลืมครับจุดธูปนะ เดี๋ยวได้แป๊บนึงนะ จุดธูปไหมครับจุดธูปเสียงทายไหมจุดธูปเสียงทายไหมพี่นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขยับก่อน ธูปเสียงทายไหมพี่ <laughs> ผมลืม <laughs> นะว่า เราจะขอโชคจากท่านด้วยการจุดธูปเสียงทายดีไหม เพราะบางท่านบางคนเห็นแล้ว ในที่ศาลพระภูมิแห่งนี้ นะในที่ศาลพระภูมิแห่งนี้อยู่กลางทุ่งนานะครับอยู่ตำบล นานวลอำเภอสนมจังหวัดสุรินทร์ ผมจุดแล้วนะครับ คือ ขอถามท่านผู้ชมหน่อยนะครับ ขอถามท่านผู้ชมนิดนึง คือน้ำแดงท่านไม่อยากทานไม่อยากกินน้ำแบบนี้ กูกินบ่เป็น กูอยากกินน้ำกระเจี๊ยบ เพิ่นอยากกินน้ำกระเจี๊ยบเพิ่นบอกเองนะครับว่ากูอยากกินน้ำกระเจี๊ยบ น้ำแดงแบบนี้ กินบ่เป็น อ๋อ ไม่รู้นะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อันนี้เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อน สาธุนะครับอันนี้ เพลินวันหลัง ถ้าใครผ่านไปผ่านมาใครที่อยู่ในพื้นที่สนมหรือต่าง ที่นี่นะครับอยากมีโชค ท่านอยากกินแบบนี้นะครับ 1. ข้าวปุ้นขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยา ขนมไทย ขนมไทย หลอดช่อง ทองยิบทองหยอด แค่นี้ครับของหวานที่เพิ่นอยากกินไผผ่านไปผ่านมาซื้อมาติดไม้ติดมือก็ได้ไผอยากมีโชคมีลาภมาถวายเพิ่นมื้อนี้เด้อ จุด ธูปนำ หาดอกบอกกล่าวเพิ่น ถ้าสิถวายน้ำน้ำเปล่าน้ำแดงขอเป็นน้ำกระเจี๊ยบเพิ่นชอบน้ำกระเจี๊ยบหรือ ชา หรือน้ำชา ผู้เฒ่าน้ำชายาย น้ำกระเจี๊ยบ เท่าที่ คิดว่าตัวเอง มโนเอง ผมมโนนะครับเด้อ ผมมโนเอาเองว่าเพิ่นอยากกิน แบบนี้ สาธุเด้อตายายเด้อ ลูกหลานเมื่อนี้ลูกหลานมานำ หมากพลูบุหรี่ น้ำดื่มน้ำแดงน้ำเปล่าแล้วก็ เชิงเทียน กระถางธูป ผ้าสามสี มาถวายตากับยาย มื้อนี้นะครับ ก่อนกลับท่านผู้ชมนี่แหละ ท่านผู้ชมญาติธรรมสนมนิวส์วาไรตี้ เพิ่นกำลังรับชมไลฟ์สดอยู่นะ ตอนนี้อะ เพิ่นก็อยากได้โชคได้ลาภกับตายาย ถ้าตายายสิโปรดผายลูกหลาน ก็ให้ปรากฏตัวเลขออกมาให้เบิ่งแหน่นะ สามตัวตรงๆ เด้อยาย ถ้าอยากได้ศาลที่อยู่ใหม่ๆ เนี่ย ขอเบิ่งนะ สามตัวตรงๆ โปรดผายลูกหลานแหน่ งวดวันที่ 16 ที่จะถึงนี่แหละ อีกบ่กี่มื้อ อีก 5 มื้อ 6 มื้อเนี่ยจะถึงนี่นะครับ ลูกหลานนี่ก็อยากซอย อยากได้มาถวายอยู่ดอก อยากซื้อนั่นซื้อนี่มาให้อยู่ แต่ว่าไอ้เรื่องโลกมนุษย์มันยังติดขัดข้องเรื่องของปัจจัยเงินทองนี่แหละ ซุมื้อนี่ก็หายากเนาะ ซุมื้อหายากแฮงครับ ป๊าด มาแล้วครับพี่น้อง เลข 1 ก็อยู่คนเดียวก็เสียวๆ เป็นตาย้านนะครับ อยู่กลางทุ่งนานี่ เลข 1 ครับพี่น้อง โอ้ ขนอยู่ดีขนลุกอีกแล้ว เลข 1 เด้อพี่น้อง เลข 1 1 มาแล้ว 1 มาแล้ว เดี๋ยวสิซูมดีกว่า ผมบ่ย่างเข้าไปใกล้ๆ หรอก มาไปไกลๆ จังซี้ อ่ะ นี่เห็นบ่ล่ะ ขยับมานิดนึง นี่ครับ 1 เด้อ เด้อพี่น้องเด้อ 111 เห็นบ่ครับ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะครับ ประมาณนี้ โอ้ย อยู่ดีๆ ขนลุกอีกแล้วครับ ขนลุกอีกแล้วแม่ครับ ขนลุกบ่อยๆ เอ้า เทียนหมดแล้วครับ เทียนหมดแล้วเด้อพี่น้องเด้อ นี่ แค่นี้แหละ เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องแป๊บนึง 119 แม่นบ่ครับ 119 116 แน่เลย 411 เพิ่นว่า เดี๋ยวก่อนเด้อครับพี่น้องเด้อ อย่าเพิ่งด่าเด้อ อุ้ย 4 4 ครับ 1 1 โอ้ย มันเป็น น่าจะเป็นเลขอั้นเด้เนี่ย วันที่ 14 พฤษภาคมตรงกับวันเลือกตั้ง มันเป็นวันเลือกตั้งนะพี่ มันเป็นวันเลือกตั้งนะ มันสิมาอยู่บ่ แล้วเลขตัวนี้มันสิซื้อได้อยู่บ่ หืม มันสิซื้อได้อยู่ติ เลขเนี่ย 114 เนี่ย หืม แม่นบ่ครับ แม่นบ่ครับ 114 มันเป็นเลขวันเลือกตั้ง เห็นแล้วเห็นแล้วนะ อ้าว ล่าย่าย ล่าต้า ล่าย่ายเด้อ ลาท่านนะ ลาท่าน ขวดน้ำอยู่นี่ เดี๋ยวผมถือ อ้าว ตั้งจิตตั้งใจเด้อ ผมถือน้ำอยู่นี่เนาะ ตั้งจิตตั้งใจกรวดน้ำให้เพิ่นนะครับ ให้ดวงวิญญาณทั้งหลาย ให้สัมภเวสีทั้งหลาย และให้ตายายที่อยู่ศาลแห่งนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ผู้ผีที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด สัมภเวสีทั้งหลายที่ยังไม่ไปผุดไปเกิด ขอจงมารับส่วนบุญที่ข้าพเจ้าจะทำการ ณ บัดนี้ ตั้งจิตนะครับ อนุโมทนาพร้อมกัน อิมินา ปุญญกัมเมนะ อุปัชฌายา คุณูตตรา อาจาริโยปการา จะ มาตาปิยา จะ ญาตกาปิยา มะมัง สุริโย จันทิมาราชา คุณวันตานาราปิจา พรหมมาราชา อินทา จตุโลกปาลา จะ เทวตา ยโม มิตตามนุสสา จะ มัจจตา เวริกาปิจา สัพเพสัตตา สุขีโหนตุ บุญญานิ ปะกะตานิ เม สุขัง จะ ขีวิตัง เทนตุ ขิปปัง ปาเปทะโว มะตัง อิมินา ปุญญกัมเมนะ อิมินา อุททิเสนะ จะ ขิปปาหัง สุระเพ เจวะ ตัณหุปาทานัง เฉทานัง เย สันตาเน หินา ธัมมายาวา นิพพานะโต มะมัง นะสันตุ สัพพะทา เยวะ ชาชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สติปัญญา สันเลโข วิริยัง หินา มาลาละพันตุ โนกาสังกาตุญจะ วิริเยสุ เม พุทธาธิปาวโร นาโถ ธัมโม นาโถ วรุตตโม นาโถ ปัจเจกพุทโธ จะ สังโฆ นาโถตโร มะมัง เตโสตมานุภาเวนะ มาโรกาสังละพันตุมา ขนหัวลุกครับเมื่อกี้ ขนหัวลุก ยาวๆ แขนกะลุก อิมินาใหญ่ โอ้ สาธุ สาธุครับ ไผที่เบิ่งอยู่อาจจะสัมผัสได้บางสิ่งบางอย่าง ช่วงที่ผมอิมินาใหญ่กรวดน้ำให้สัมภเวสี ให้ดวงวิญญาณ ให้เทวดาทั้งหลาย ให้เจ้าที่เจ้าทาง ให้ตายายที่อยู่แห่งนี้ เมื่อสักครู่นี้ โอ้ย ขนลุก ขนลุก รอแป๊บหนึ่งเด้อ รอแป๊บหนึ่งครับทุกท่านครับ ให้พิมพ์คำว่าสาธุ สาธุ สาธุเข้ามา แล้วใครอยากขอพรกับตายาย ณ สถานที่แห่งนี้ ให้พิมพ์มาด้วยนะครับ ให้พิมพ์มา ใครเชื่อก็พิมพ์มา ใครไม่เชื่อไม่ต้องพิมพ์ครับ อ่ะ สาธุนะ ผมให้เวลา 2-3 นาที นะครับ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ มาติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ